สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเสน่ห์ของคุณที่ทำให้คนรัก โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณมีเสน่ห์อะไรในตัวนะที่ทำให้คนอื่นๆนะคะ รอบๆตัวคุณ ใครก็ได้นะที่อยู่รอบตัวคุณ ใครที่พบเห็นคุณแล้วเขารู้สึก หลงรัก รู้สึกเอ็นดู เดี๋ยวมาดูกัน <laughs> คุณเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็ว เป็นแบบ อารมณ์ชั่ววูบอะคือ ประมาณว่าทำให้โกรธ ถ้าใครมาทำให้โกรธโอเค ก็เป็นคนปกติทั่วไปที่จะมีอารมณ์โกรธได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคุณอะ ค่อนข้างจะเป็นคนอารมณ์ดี ค่อนข้างจะมีแบบมุม positive อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ค่อยเครียดนานนะคะ ก็คือเหมือนแบบถ้าได้โกรธแล้วได้ระบายหรือได้พูดอะไรออกไปอะไรอย่างเงี้ย ก็หายก็จบ ไม่ยืดเยื้อนะคะ แล้วก็ เหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยเก็บอะไรมาแบบมาคิดนานหรือว่าเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่คุณจะเป็นคนที่สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนฝูงกับคนรอบข้างกับคนรอบตัวนะคะ ดูเป็นที่รักอยู่นะเนี่ยเห็นไหม เก้าถ้วย คุณดูแบบ เพื่อนฝูงรักใคร่อะค่ะ คนรอบๆตัวคุณดู enjoy ดูมีความสุขกับคุณอะ ต่อให้คุณหงุดหงิดต่อให้คุณโมโหมันก็เป็นแค่แบบแป๊บๆแล้วคุณก็หายนะคะ แล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์มีเสน่ห์มากๆอยู่ในตัวเองอยู่แล้ว บางคนเป็นเสน่ห์แบบ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคุณจะยิ่งมีเสน่ห์มากขึ้นก็คือ มันเป็นเสน่ห์ในเชิงเฟมินีนอะในเชิงที่ มันพูดยาก <laughs> มันอธิบายยากมันไม่สามารถ บางครั้งมันไม่สามารถบอกเป็นคำพูดได้คุณอาจจะมีเสน่ห์ดึงดูดอะไรบางอย่างที่แบบคนพบเห็นแล้วรู้สึกว่า บอกไม่ถูกอะว่าเสน่ห์ตรงนั้นอะมันคืออะไรเพียงแต่ มันมีออร่าหรืออะไรบางอย่างจากตัวคุณอะที่ทำให้คนอยากเข้าใกล้อะไรอย่างนี้นะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะมีเสน่ห์ ในส่วนนี้เป็นพิเศษถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็มีเสน่ห์เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าพลังงานอาจจะน้อยกว่าเฟมินีนหน่อยอาจจะน้อยกว่าผู้หญิงหน่อย คุณเป็นคนร่าเริงสนุกสนานนะคะ คุยเก่งเข้าสังคมเก่ง แต่ก็มีโลกส่วนตัวนะ ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณก็มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่ว่าเวลาเข้าสังคมก็เข้าได้ ปาร์ตี้ได้ ไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็เฮฮาได้ แต่ก็ไม่ได้ติดปาร์ตี้ขนาดนั้น บางครั้งก็ชอบอยู่คนเดียวเหมือนกัน อารมณ์อาจจะมีแบบแปรปรวนขึ้นลง บ้างเล็กน้อย แต่คุณอะควบคุมได้ คุณไม่ค่อย ถึงคุณอาจจะเป็นคนที่ อาจจะมีอารมณ์แปรปรวน หรือว่า เดี๋ยวอารมณ์ดี เดี๋ยวอารมณ์ไม่ดี เข้าใจยาก แต่ว่าคุณไม่ได้ไปทำนิสัยที่ไม่น่ารักกับคนอื่นอะถ้าคุณอารมณ์ไม่ดี คุณก็ อารมณ์ไม่ดีแค่อยู่ในส่วนของคุณ นึกออกปะคือคุณไม่ได้ไประรานใคร นอกจากว่าเวลาคุณจะโกรธใคร หรือว่ามีใครมาทำให้คุณโมโห มีใครมาทำให้คุณโกรธอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องมีปากเสียง อาจจะต้องมี <laughs> ขึ้นเสียงอะไรบ้างนะคะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง แต่ว่า ถ้าทะเลาะแล้วก็คือจบอะ ไม่ต่อความยาว ไม่ยืดเยื้อ จบก็จบตรงนั้นเลย แล้วยังไงอีกคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์จริงๆด้วย มีเสน่ห์มาก แล้วแบบคนอื่นเนี่ย อยากเข้าใกล้ อยากเข้าหาคุณ แต่ว่าคุณนะไม่ใช่คนที่จะเปิดใจให้ใครง่ายๆนะ เป็นคนที่ มีเสน่ห์อะ มีเสน่ห์ดึงดูด แต่เข้าถึงยาก ไม่ใช่คนใจง่าย ไม่ใช่คนที่รักคนง่ายถ้าใครจะมาจีบคุณน่ะ ต้องใช้เวลา ต้องใช้การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณเห็น คุณไม่ได้แบบเปิดรับใครก็ได้ ต่อให้คุณเหงาแค่ไหน ต่อให้คุณอาจจะอยากมีแฟน อยากมีคนคุย แต่ว่า ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ แล้วมันทำให้คุณน่ะดูมีคุณค่า คนอื่นมองมาแล้วเขารู้สึกว่า คุณ ถึงคุณจะโสดอะถ้ากรณีคุณเป็นคนโสดนะ คนอื่นเขาก็จะมองว่าคุณโสดเพื่อให้คนอื่นเสียดายเล่น อารมณ์นี้ก็คือ โสดแบบมีคุณภาพอะค่ะไม่ได้โสดแบบกะโหลกกะลาไม่ได้โสดเพราะว่าไม่มีใครเอาแต่ว่ามีคนอยากได้มีคนอยากเข้าหามีคนอยากทำความรู้จัก แต่ คุณไม่ง่ายคุณไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ แล้วมันยิ่งทำให้คุณเนี่ย น่าสนใจมากขึ้นเข้าไปอีก น่าสนใจมากขึ้นนะคะแล้วคุณเนี่ยเป็นคนที่แบบ มองในเรื่องของการกระทำ เป็นหลัก คุณไม่ได้มองแค่แบบ การกระทำในช่วงเริ่มต้นน่ะ คุณไม่ได้ judge คนที่แบบว่ารูปลักษณ์ภายนอกหรือว่าเขามาทำดีด้วยแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแค่ตอนแรกๆอะไรอย่างเงี้ยคือตอนแรกอะใครก็ดีทั้งนั้นใช่ไหมคนที่เข้ามาจีบเราอะ ตอนแรกๆเข้ามาก็คือก็ดีหมดแหละทุกคนแต่คุณอาจจะไม่ judge คนแค่ช่วงเวลาแรกแต่คุณจะดูไปยาวๆคุณชอบมองแบบ ยาวๆมองแบบไกลๆ ก่อนจะตัดสินใจอะไร นะคะ นี่ไง อย่างที่บอกคุณเป็นคนไม่ยืดเยื้อไม่ งี่เง่าไม่งอแงไม่อะไรทั้งนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าคุณมีความรักนะ จบก็คือจบจบก็คือตัดจบเลยคุณเป็นคนชัดเจนค่ะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ใช่แค่เรื่องของความรักหรอก เรื่องอื่นๆก็เหมือนกัน คนรอบๆตัวคุณน่ะ เขาดูออกเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนตรงไปตรงมาอย่างที่เมื่อกี้อะ Tower ออกมาก็คือถ้าคุณโกรธคุณก็แสดงออกว่าโกรธ จะต้องทะเลาะก็ทะเลาะเลยแต่ว่ามันก็จะจบแค่ตรงนั้นสมมุติว่าเข้าประชุมเข้าห้องประชุมแล้วแบบทะเลาะกันในห้องประชุมคุณก็ทะเลาะ โอเคอยากทะเลาะที่ไหมแบบว่ามีความคิดเห็นไม่ตรงกันหรือมีใครมาขัดกันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าต้องทะเลาะคุณก็ปะทะเลยแต่ว่ามันจะจบแค่ในห้องประชุมจะไม่มีแบบมาง้องแง้งง้องแง้งอะไรกันต่อ ไม่มีมาแบบเจ้าคิดเจ้าแค้นอะไรแบบนี้ต่อ ถ้าไม่ชอบก็คือไม่ชอบคุณก็ชัดเจนถ้าชอบก็คือชอบคุณก็ชัดเจนอีกเช่นกัน แล้วถ้าความในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างเงี้ยถ้าจะจบก็คือจบ คุณจะเป็นคนที่ชอบแบบประมาณว่าถ้าเวลาจะคบกันน่ะ ก็ให้มาบอกกันตรงๆว่าชอบว่าอยากคบ คือคุณจะไม่ชอบคนที่แบบเข้ามาแล้ว ต้องเดาว่าตกลงเนี่ยชอบเราแบบไหน จะอยากเป็นเพื่อนหรือจะอยากเป็นแฟน คุณไม่ชอบอาการที่แบบว่า กักกักหรือเหนียมอายเกินไปอะไรอย่างเงี้ย คุณชอบคนที่แบบกล้าเข้ามา และถ้าวันที่เข้ามาจีบเนี่ย คุณกล้าเข้ามาบอกรัก ถ้าวันที่คุณจะไป คุณก็ต้องกล้าที่จะบอกลา คุณก็ต้องกล้าที่จะบอกเลิก คุณชอบคนแบบนั้น แล้วคุณก็เป็นคนแบบนั้นด้วย ถ้าจบก็คือจบ เรื่องเก่าคุณก็ไม่เก็บมาใส่ใจ แล้วคุณก็ลุกยืนขึ้นได้ใหม่นะคะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบดูแลตัวเองดีนะคะ รักตัวเอง ใส่ใจตัวเอง แล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง 9เหรียญ พลังงานคนโสดนะเนี่ย ส่วนใหญ่แสดงว่าส่วนใหญ่ที่ดูอยู่เนี่ย น่าจะเป็นคนโสดใช่ไหม ถึงโสดแต่ว่าคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ มันอาจจะมีเหงาบ้าง มี ความรู้สึกแบบ อยากมีใครสักคน คือมันมีนะ ผู้อ่านจับได้ถึงความรู้สึกอะว่าคุณก็ต้องการใครสักคนนะ คุณก็เหงานะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอะคุณไม่ใช่ว่า พอเหงาแล้วใครก็ได้ ใครเข้ามาก็เอาหมดอะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ คุณไม่ใช่คนแบบนั้น เพราะคุณเลือก แล้วคุณก็รู้ด้วยว่าคุณมีสิทธิ์เลือก เพราะว่าคุณรู้สึกว่า คนที่เข้ามาในชีวิตของคุณน่ะ ถ้าไม่จริงจัง ถ้าไม่จริงใจ ถ้าเข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณต้องยุ่งยาก ต้องลำบาก ต้อง toxic มีปัญหา ปวดหัว ไม่ต้องเข้ามา ไม่เอาดีกว่า ต่อให้คุณเหงาคุณก็อยู่ได้ ต่อให้คุณต้องอยู่แบบโสดๆ คุณก็อยู่แบบโสดๆของคุณแบบนี้แหละ คุณก็มีความสุขดี คุณไม่จำเป็นต้องง้อใครอะไรอย่างเงี้ย คุณมีความคิดแบบนี้ ฉันอยู่ได้ ฉันโอเค แต่ถ้าจะเข้ามาก็คือต้องจริงจัง ต้องจริงใจ ต้องรักจริง แล้วก็แสดงให้คุณเห็นด้วย ไม่ใช่แค่แบบดีแค่ช่วงแรกอะไรแบบเนี้ย เนี่ยพลังงานของคุณดีมาก ก็ไม่แปลกเลยนะคะ ที่เสน่ห์ของคุณมันจะ ล้นออกมาจนทำให้คนรอบตัวเนี่ย รู้สึกได้ แล้วเขาก็ชอบ ชื่นชอบ ชื่นชมนะคะ แล้วเขาก็หลงรักที่คุณเป็นของคุณแบบเนี้ย โอเค ดีมากๆเลยนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ